สวัสดีค่ะ พบกับชมพู่ในช่อง HOPEFUL นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสบายชิลๆชิลๆมากๆเลยนะคะ พู่ก็จะพา มารู้จักกับโรงแรมชื่อดังนะคะ ในพัทยานั่นก็คือ Cape Dara นั่นเองค่ะ เย้ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะ พู่ก็ได้มาทำการพักนะคะ หลายรอบมากๆเลยนะคะ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่4รอบที่5แล้วแหละ มาทุกปีเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะ เป็นวันครบรอบ 5 ปีของพู่กับแฟนนั่นเอง แฟนก็เซอร์ไพรส์ทุกปีเลยนะคะ มาที่นี่ทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าพู่ชอบมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร ที่พัก สระว่ายน้ำ อ่างแช่น้ำทุกอย่างคือ luxury หมดเลยนะคะ เพราะเป็นโรงแรม 5 ดาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเลบดารา หรือบุคคลดังๆ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลก็ตามนะคะ รีวิวโรงแรมนี้เยอะมากๆ พักที่นี่เยอะมากๆนะคะ เขาค่อนข้างเป็น private แล้วก็ส่วนตัว แล้วก็เป็นโรงแรมหรูนะคะ มีการจัดการ manage ค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวพู่จะพาไปดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างคะ เรามาดูข้างในกันเลย ข้างในนะคะก็จะมีความ luxury เบาๆนะคะ เริ่มแต่ front เลย ข้างหน้าจะเป็นล็อบบี้นะคะ ซ้ายมือเนาะ เราก็ได้จองออนไลน์มานะคะ ซึ่งมาถึงโรงแรมเราก็เช็คอินนะคะ ในส่วนนี้ก็ให้แฟนจัดการไปนะคะ เราก็จะไปถ่ายรอบๆกันก่อนนะคะ ขวามือก็จะมีคาเฟ่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนน้ำนะคะ ต้อนรับไว้ให้ ตรงนี้นะคะเป็นโซนถ่ายรูปนั่งเก๋ๆเนาะ พู่ก็มาถ่ายทุกรอบเลยค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้านหน้าค่ะ ถึงแล้ว
อยู่นะคะ
รอบนี้ไม่ซีวิวนะคะ <laughs> ตังหมด
ก็ซีวิวอยู่นี่นะ
ซีวิวอยู่ มันก็ซีวิวอยู่นะ
แล้ว
แต่ว่ามีไอ้นี่มันมาบังหน่อยนึงนะ
ระเบียง
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่มันก็ดีไงมันจะได้ไม่มีคนมองเราไง
จริงๆรอบนี้ก็ซีวิวอยู่นะคะ ว่าไม่ได้ก็จัดไป1เซตกรุบๆค่ะ รอบนี้ก็เซ็กซี่นิดนึงถ่ายเองนะคะ เพราะแฟนไม่ชอบให้ถ่ายเซ็กซี่ค่ะ เราก็ได้นำรูปนะคะเป็น ซีวิวของรอบก่อนๆมาให้ดูนะคะ บุ๊กก็ชอบมากเลยเนี่ย มันก็เห็นทะเลแล้วก็มีความแบบสวยมากวิวพระอาทิตย์ตกดินคือชอบที่นี่มากค่ะ อ่างเอิงคือดีงามมากๆนะคะ ก็ ฟินๆค่ะ อาบน้ำแบบฟินๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น ของรอบที่แล้วนะคะ เอามาให้ดูค่ะ เราก็ออกมารับลมข้างนอกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นโซนระเบียงนั่นเองค่ะ เราอยู่ห้องริมนะ เป็นห้องใหญ่ เราก็จะได้เปรียบในพื้นที่ด้านนอกหน่อยนึงนะคะ ก็จะมีที่นั่งสำหรับชิลๆด้านนอกนะคะ แล้วก็ มาดูนะคะ วิวรอบๆของตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปทานข้าวเย็นกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมโปรดของพู่เลยนะคะ นั่นก็คือในลิฟต์นั่นเองค่ะ ยิ่งลิฟต์ที่มีกระจกนะคะ ก็จะยิ่งชอบ ก็คือถ่ายทุกครั้งที่มีลิฟต์อยู่ในกระจกนะคะ ในคอนโดเนี่ย เป็นมุมโปรดเลย แล้วก็มีที่นี่นะคะ เนี่ยที่มีกระจกพู่ก็จะถ่ายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ชอบมากๆ
เราก็กำลังจะออกไปทานข้าว อันนี้เป็นคาเฟ่นะคะ
เอาไปติด
จริงๆเราก็ยังไม่เคยมาทานอะไรนะ
ดูเอาไปติด
เตะมาเลย เตะมาเลย ทางไปทานข้าว จริงๆก็ทะลุได้หลายทางนั่นแหละ นี่เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะออกมาเล่นน้ำกันนะคะ สระนี้เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืน เป็นสระข้างนอก เคยมาว่ายรอบหนึ่งนะ น้ำเย็นมากเลย พระอาทิตย์เริ่มตกดิน ไม่มีคนเลยดีอ่ะ ก็เล่นกับหนูไงรอบที่แล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็มีคนเล่นอีก2คน แต่รอบที่แล้วมันยังไม่พีคไงเดีย อันนี้เป็นโซนทานข้าวของเรานะ ห้องอาหารอันนี้ แล้วมันก็จะมีอีกชั้นหนึ่งชั้น3มันเป็นห้องอาหารจีน เมเดียจะเข้าไปก่อนไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ มันยังได้อยู่
หรือเราจะไปถ่ายพรุ่งนี้ดีอะที่รัก
ทำไมเอาถ่ายมาก็ถ่ายไปเลยก็ได้
รอบที่แล้วที่หนูใส่ชุดสีชมพูอะ
อ่า
มันตอนเช้าไง
อ่า
หนูทำสร้อยหายด้วยรอบที่แล้วอะ แต่ซื้อใหม่แล้วไม่เป็นไร อันนี้เรากำลังจะลงไปถ่ายรูปกันนะคะ บรรยากาศก็โอเคอยู่เพราะว่ามันไม่ร้อน อันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปเหมือนกันนะ ตรงนี้เคยเดินมาอยู่มันจะเป็น ตึ๊ก อ้ายเสียว ตรงเนี้ยไม่น่ากลัวเท่าข้างบน เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างบนให้ดู ไม่เดี๋ยวหนูเคยเดินข้างบนหนูตรงนู้น น่ากลัวกว่านี้อีก เพราะว่ามันเป็นกระจกกันเลย อันนี้มันยังมีคริสตัลอยู่
อืมค่ะ
คือมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะ อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนสระว่ายน้ำ คือผู้ชอบที่นี่มากๆเลย ผู้เคยมาเล่นตอนแต่7 โมงนะ รอบที่แล้วอ่ะ
คนเล่นเยอะ
ไม่ดีคนเยอะวันนี้เราคงไม่ได้เล่นแล้วแหละตรงเนี้ย
นี่เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยว มาเล่นเดี๋ยวตอนกลางคืน พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตรงนี้
7 โมงอ่ะไม่เดีย ไม่มีคนเลย เดี๋ยวสระว่ายน้ำตรงนี้จะมารีวิวให้พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าคนเยอะ เราก็จะลงมา ตรงนี้ชอบมากเลยทะเลสวยมากเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเย่ บรรยากาศคือดีมาก อันนี้จะเป็นห้องพักแบบว่า VIP นะ มันจะมีสระว่ายน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ห้องค่อนข้างใหญ่ นี่ซุ้มของเราเต็มหรือยังเนาะ มีสระว่ายน้ำด้วย นี่อันนี้ก็คือเป็น signature ไม่เดียถ้าใครมาก็จะมาถ่ายแต่ตรงนี้แหละ เป็นซุ้มอะ
ข้างล่างแล้วนะคะ พู่ก็แวะแชะถ่ายรูปสักนิดนะคะ พู่ชอบถ่ายมุมนี้มากๆเลย มาทีไรก็คือต้องถ่ายมุมนี้ตลอดนั่นก็คือมุมทะเลนั่นเองนะคะ ซึ่งคนที่มาพักที่นี่น่ะก็จะต้องมาถ่ายที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงชายทะเลหรือเป็นตรงซุ้มนะคะ ก็จะเป็น signature ของที่นี่เลย ถ้า ไม่ถ่ายตรงนี้เหมือนยังมาไม่ถึงนะคะ เสร็จจากถ่ายรูปข้างล่างเราก็มาทานข้าวนะคะ ที่ห้องหมิงซิงเป็น ห้องอาหารจีนชั้น 3 ของที่นี่นะคะ ตอนแรกก็จะไปทานข้างล่าง แต่ว่าด้วยอากาศร้อนมากตอนนี้คือ ร้อนมากๆค่ะ เราก็มาทานข้าวนะคะ ในห้องแอร์กันดีกว่านะคะ นั่นก็คือที่นี่ค่ะ
ซิง อ๋อเนี่ยเหรอซุ้มที่เขาบอกสีชมพูสวัสดีค่ะ ซุ้มนี้แน่เลย
หวังว่ามันไม่เห็นวิวทะเลเนาะ
ไม่ดีอะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูอาหารที่เราสั่งกันนะคะ สั่งมา108อย่างค่ะ เพราะว่าแฟนหิวมากๆ ก็คือสั่ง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  อันนี้พู่ก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายมาได้ก่อนนะคะ มีการปรับแต่งสีนิดน้อยนะคะ เพื่อ ความอรรถรสในการดูนะคะ มีซาลาเปา มีเป็ดปักกิ่ง มีเป็ดต่างๆ มีคือเยอะมากอะพู่ก็เรียกไม่ถูกนะคะ แฟนสั่งแบบเยอะมากค่ะ ก็คืออาหารก็คือจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งบิลออกมาประมาณ 3,000 กว่าบาทก็ไม่ต้องตกใจนะคะ แฟนจ่ายค่ะ รอบนี้นะคะ อิ่มจังตังอยู่ครบค่ะ เพราะว่าทริปนี้ค่ะแฟน support ค่ะ มุมถ่ายรูปก็ดีอยู่นะนี่พระอาทิตย์ตกพอดีเลยสวยมากๆ ระหว่างนี้พู่ก็จะมา พามาดูนะคะ บรรยากาศรอบๆของห้องหมิงซิงเหมือนปิดห้องอาหารแบบเหมาเลยอะดูดิไม่มีคนสักคนเลยนะคะ <laughs> คือแบบดีมากเลยนะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้คือชอบมากค่ะ คือแบบห้องโล่งโปร่งเย็นแล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะ มันก็จะได้ safe ๆต่อเราด้วยนะคะ
สระกลางคืนใช่ไหมก็จะเป็นบาร์น้ำนะเราก็มาดูเครื่องดื่ม พู่สั่งเป็นสมูทตี้ ตอนนี้เอ้ยอีกหน้าหนึ่ง Maleficent ชื่อแปลกดีเนาะ
ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นสมูทตี้ชื่อว่า Maleficent นะคะ ก็มีความเปรี้ยวอร่อยอยู่แหละ นะคะ แล้วก็ได้รูปสวยๆมา รูป2รูปนะคะ โดย bartender นาวนะคะ เป็นคนถ่ายให้ เป็นคนจัดมุม จัดท่าให้เรียบร้อยค่ะ
หนูเอาไหมดื่มกับพี่ไหม
ไม่ค่ะไม่ได้ดื่มเลย
ก็จบสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ รอบนี้พู่มาพักได้แป๊บเดียวเนื่องด้วยจากสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างพีคนะคะ เราก็มาพักเอาบรรยากาศแบบกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ทั้งหมดเนี่ย2วัน1คืนเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นวิวบรรยากาศช่วงเช้าผู้ทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ ก็แวะมาถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ กับบรรยากาศเช้าๆเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆชิลๆก่อนจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เช็คเอาท์ออกค่ะก่อนกลับนะคะ เราก็มาแชะอีกสัก 2-3 รูปนะคะ นี่ก็เป็นอีก signature ของที่นี่นะคะ ซึ่งสาวๆที่มาที่นี่นะคะ ทุกคนนะคะจะต้องมาถ่ายที่นี่เป็นมุมโปรดของสาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวพู่จะนำรูปภาพนะคะของทริปเก่าๆที่พู่เคยมาที่นี่นะคะ เป็นรูปภาพนะคะ มาฝากไว้ให้ดูในท้ายคลิป แล้วก็พร้อมบรรยากาศสวยๆ พร้อมกับรูปมุมสวยๆของที่นี่มาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นซุ้มรังนกนะคะ มาครั้งแรกเลย พู่ก็มารอแฟนเช็คอินอยู่ที่นี่นะคะ สบายมาก อันนี้เป็นซุ้ม signature ที่พู่บอกว่าสาวๆต้องมาถ่ายที่นี่ทุกคนดูสิ พู่ถ่ายตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยเห็นไหม สวยเนาะ อันนี้เป็นมุมชายทะเลตอนเช้านะคะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ อันนี้เป็นมุมด้านบนนะคะ ที่พู่มาพักตรงซีวิวนะ ข้างล่างจะเห็นเป็นสระว่ายน้ำ นี่ก็เป็นอาหารต่างๆที่เราได้สั่งกันมา ทานนะคะ ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินคือ ดินเนอร์หวานๆกรุบๆนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ เป็นไงคะ สวยมาก อาหารก็หมด นะคะ อันนี้ก็มารอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ แต่อาหารบนโต๊ะก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ ไปหามุมถ่ายรูปเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ รอบที่2ที่3มั้งก็มาดินเนอร์นะคะ ดูสิพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก อาหารเต็มโต๊ะเช่นเดิมค่ะ ก็จัดไปนะคะ เชียร์จุบกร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 ุบ <laughs> อันนี้นะคะ แฟนถ่ายให้ค่ะ ชอบมากเซตนี้นะคะ เป็นเซตชายทะเล ขาวๆกรุบๆนะคะ ได้ทำการแต่งสีแต่งสันเพิ่มเติมหวานๆนะคะ ก็ต้องชายทะเลก็ต้องชุดหวานๆตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำที่พู่ชอบมากนะคะ ตอนนี้พู่ก็มาเล่นตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลย เป็นโซนด้านนอกอีกโซนหนึ่งนะคะ มีความเป็น private แล้วเขาก็จะมีน้ำบริการด้วยนะคะ มีขายตั้งแต่เช้าเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการรีวิวนะคะ ในครั้งนี้พู่ก็จะมารีวิวสั้นๆนะคะ รอบนี้แบบกรุบๆนะคะ เพราะว่าได้มาทำการพักแค่ในระยะเวลาสั้นๆในรอบนี้นะคะ ถ้าครั้งหน้านะคะ สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะ พู่ก็จะมารีวิวยาวๆ แล้วก็ให้มันครบถ้วนมากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโซนต่างๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพู่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ